คุณยูกิจิโร่
ชอบไหม
วันนั้นมีคนที่อยู่ด้วย
ชอบไหมคะ อ่ะ
เมื่อวานนี้มีคนมานั่งข้างๆเธอใช่ไหม
ใหญ่ไปไหม อืม
อ๋อ คุณฟูจิมุระเหรอ
แหม แหม
นั่นเหรอ
ชอบมากเลยนะ
ว่ายังไงดีอะจะว่าไงดีอะ
อ่ะ กินน้ำกินน้ำตาม
เพื่อนสมัยเด็กน่ะ เพื่อนสมัยเด็กเหรอใช่แล้วล่ะพวกเราเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเขาก็เป็นเหมือน
<laughs> ทะลึ่งกินเลยกินเลยกินเลยเรากินเลย
มีอะไรกับฟูจิมุระคุงเหรอเอ้ยเปล่าไม่มีแค่ก็แค่สงสัยเท่านั้นเองนะถ้าอย่างนั้นสู้ตายเลยนะ เพื่อนสมัยเด็กงั้นเหรอ
อ่ะมัมมัมเลยลูก
นางิตะ พวกไปทำอะไรอยู่วะเธออะขอโทษนะขอโทษนะทุกคน นางิตะเข้าไปในนี้เลย ทุกคนไม่เป็นไรแล้วนะ
อ่ะอีกปะ
เราเชื่อมั่นในตัวเอง
เอาอีกปะเอาอีกปะ
พวกเราไม่มีวันแพ้
เอาอีกไหมลูก
รวมพลกับนางิตะเร็ว นางิตะ นางิตะ
เออ <laughs> มาอืดเลย
ใช่แล้วฉันคือหนึ่งในทีมลาครอสของโรงเรียนเคโรดี้
กินไปเลยลูกมันไม่สบายท้องหนูกินน้ำไปเยอะๆลูกนะ น้ำไปเยอะลูกน้ำไปเยอะ
นางิตะไงล่ะ
กินดีๆจะอื้ออีก เอาทีละอย่างสิเว้ย หลายอย่างจังเลยจะกินจะอื้อ
มีเวลาแล้วนะ
อื้อ
ทุกคนสู้
ไปก่อน